กินป๊อปคอร์นก่อนเดี๋ยวไปให้อาหารสัตว์เนาะเดี๋ยวมือเลอะ น้องอลัน อร่อยไหมป๊อปคอร์น อร่อยปะ เดินเล่นก่อนไปดูปลาก่อนเดี๋ยวค่อยมาหาลิง หาลิงไหม น้องอลันชอบลิงไหมครับ คนเยอะมากเดี๋ยวค่อยมา วัวทะเลอ่ะหันน้องอลันไปหน่อย
ตีดูนู่น
ดูเขากินอาหารน้องเลย
เขากินผักนู่น
เขาถ่ายรูปแล้วเนี่ยเขากินผักติติกินผักไหม ติติกินผักไหมลูกกินป๊อปคอร์น ดูเขากินผัก
มาด้วย
เขาเป็นวัวทะเลวัวทะเล ใช่ไหมคะ manatee เป็น manatee วัวทะเล เขากินผักตรงนี้ กินผักแข็งแรงนะรู้ไหมกินผักแข็งแรง ใช่ใช่ manatee
ร้านอะไร
ติติให้อาหารหงไหม นี่
แม่ดูตัวนั้นดิ
โอ้ทำไมเป็นงั้นนะ อ่ะ
อ๋อ เออตรงนั้นน่ะเดี๋ยวตีชอบ
เขาอยากกินอ่ะเจ๊เร็ว
อันนั้นน่าจะเป็นขามันนะ
ถ้าติติโยนอ่ะพรวดเลย โหกินใหญ่เลยชอบไหม ชอบผงไหมลูก
ไม่มีใครจ้างคุณลุงหรอก
สนุกอยู่คนเดียว
นี่แหละมันเป็นตัวร้าย
เจ๊ให้อาหารหงส์อลันให้ไหมอลันให้ไหม ไม่สนผมจะกินป๊อปคอร์นครับ โอ้โห เจ๊ให้อาหารหงส์สนุกไหมคะ ดูติตีดิ
แม่ดูปลาดิตัวใหญ่ไหม
ใช่ตัวใหญ่มาก
ปลามัน กินหนูได้เลย
นี่ของอลันค่ะไม่เห็นให้เลยมัวแต่กินป๊อปคอร์น
คือตัวอะไร
มันคือตัวอะไรคือตัวหงส์ คือหงส์ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอแล้วคือตัวอะไร
ผม
อ๋อหงส์ตัวนี้แล้วตัวนั้น หงส์ดำไงมันคือหงส์ดำ
ไม่ใช่หัวสีขาว
หงส์สีขาวอ๋อถ้าสีดำไม่ใช่หรอ
ดำใช่
ก็เป็นหงส์ดำไงหงส์ดำไง
นี่มันมีขา
เออมันมีขาโผล่มาเฮ้ยตัวนี้มีขาโผล่มาดูดูดู
วางสีพูได้
จ้า
มันมีหัวสีพู
ฮะหัวสีชมพู ปากหรือเปล่า ใช่ไหม
มันเป็นสีพูหลวง
หนูชอบไหม ทำไมหนูไม่ให้อาหารเขา หนูชอบไหมหนูให้อาหารเขาหน่อย หนูให้อาหารเขาหน่อย แล้วหนูไม่ว่างเหรอหนูทำอะไรอยู่
มันสีพูมันเหมือน
<laughs> กินแต่ป๊อปคอร์น
ไม่เป็นอะไรหรอก
ปู
ความไม่สูง
อุ้ย ถ่ายไหม ถ่ายไหม พอดีคนนี้มาถ่ายบ่อยแล้ว จะถามตัวเล็กแต่เขายังไม่กล้าไง
You hug. You smile. You smile. Good.
อะไรไปหาเจ้แล้วจุ๊บแก้มไงอ่ะเร็ว คนนี้ยังไม่เคยถ่ายแต่พี่สาวถ่ายบ่อยแล้ว อ่ะ
You smile. Hello.
ด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยตีทำแล้ว โอเค น่ารัก
สวัสดี kiss.
หิน
Good. Bye bye.
หินอะไร
Good.
น่ารัก
น้องหมาขอบคุณ
อ่ะ ก็ถังละ100เป็นแครอทนะ อ๋อ
เท่าไหร่นะ
ถังละ100
ไปพี่ซื้อแครอทมาด้วยนะเวลามา ติตีให้ไหม ให้แครอทมาไหม ให้ไหม เขาหิวมาจากไหน <laughs> หิวครบคนเหรอ เจ๊มาดูข้างหน้าไหม มานั่งหน้าดูสัตว์ไหม
รายได้ เฉพาะขายบัตรนี่ก็
รายปีคนละพัน
ล้านคนก็พันล้านนะ
แต่ดีอะไม่หนีอะบางที่หนีเลยอะ
ฮะ
บางที่อะหนี
เออ
ตัวนี้คน
เจ๊หาวอะไรตื่นสายหาวอีก
ใหญ่อันนี้ใหญ่ อีก
น่ารักไหม
ตัวนี้น้อง
น้องตัวอะไร น้องตัวอะไร
น้องน่ารัก
โอ้น้องตัวอะไรครับ
น้องนาง น้องน่ารัก
น้องนก น้องนก
ดูน้องมาเดินสวนสนามอยู่แถว
น้อง
นกใช่ไหม
มันขึ้น
มันบินได้
ดู
มันบิน
ไหมเนี่ย
มันขึ้น
บินได้ไหม เฮ้ยปีกมันติดอะไรน่ะ
มัน สูงไป
ไอตัวนั้นปีกติดอะไร
น้องบิน
นกบิน นกบิน
มัน
มันสูงมากเลยเหรอจริงๆ
อยู่ด้วย
มานั่งกับแม่มา
เดินไป
ตัวนู้นป้าบ้านนะดูแลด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 ดูแล
เฮ้ย นาย นายใช้ได้ไหมเนี่ย ใช้ได้ไหม
ด
พอไหม
มันมีแรดด้วย
พอกินไหม
มาลาย
น้ำมันเหอะอีกน่ารัก
น้องมาลายน่ารัก
ป๊าป๊า นี่คือป๊าป๊า
อันไหน ตัวไหนคือปะ
ป๊าป๊าตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้
ตอนจระเข้
ซีบ้าเหรอ
สีฟ้า
ใช่เหรอ
ใช่
ซีบรา
แล้วทำไมแบบป๊าคือซีบ้าหมามางง
ป๊าป๊าเป็นลายๆไง
อ๋อที่ป๊าใส่เสื้อเหรอ
ไม่ใช
อืม
่
ไม่ใช่อ่ะ เอาให้แน่นอน
สีขาวสีดำ
สีขาว
คืออะไร
สีขาวสีดำก็ลายม้าลายไง
อ๋อม้าลายเขาให้เข้ามาเขาเห็นม้าลายเขาก็บอกซีบราใช่ไหมใช่ซีบราไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ป๊าป๊า มันไม่ใช่
ไม่ใช่
มันใช่
ไม่
ดูนกเขาบอกป๊าป๊าอะไรก็ไม่รู้
ไปจากน้องของฉัน
อย่าลุงขับรถอยู่ โอ้ยกินหัว งับหัวเป็นไงบ้าง ไปแล้ว งับหัวเลยเป็นไงบ้าง
เจ็บนะ เจ็บ
โอเคน้องอลันหลับอ่ะเดี๋ยวไปให้น้องดูถ้าน้องน่าจะตกใจอ่ะ ยาย <laughs> อ๋อมันต้องดันไปเรื่อยๆอ่ะลูก ให้มันดันไปเรื่อยๆ